สบายดีสบายดี เอฟ ซี สบายดีเด้อสบายดีตอนเช้าพี่น้องอากาศเย็นๆมีแฮง สดชื่นสดชื่นเขาก็เหนียวเหนียวเขาใหม่ เขาเย็นนั่นไง แม่คอยหนึ่งแต่เลิกแล้วเจินแต่เลิก พอดีมันสุกแล้วเขาก็เลยสวยให้เราขอยบ่ได้หนึ่งเองนะพี่น้องคอยมีแต่สวยให้ มื้อนี้วันเสาร์ <coughs> จีข้าวจี่ก็คืออยากพี่น้อยกินบ่ข้าวจี่ลูก
กิน
พ่อสิมักก็บ่กินได้จังนั้นแม่จี่ให้ได้ลูกเด้อ เอาน้ำเอานี่นะ
เจ๊เจ๊เจ๊
จีข้าวจี่นะจ๊ะนะจ๊ะ มาเบิ่งมาเบิ่งวิธีจี่ข้าวจี่ก่อน ข้าวสวยใหม่ๆได้นี่พี่น้อย ข้าวก็สวยใหม่ๆ เกลือ โอ้โห ชูรส โอ้ เสร็จก้อนเดียว ก้อนเดียวยิ่งใหญ่แล้วนะนั่ง ไปไปจีกัน แม่นเขาจีไปก้อนเดียว อิ่ม อิ่มหมดสองคน <laughs> ลูกกับแม่ ขึ้นอยากเนาะ อากาศเย็นใส่แต่เกลือไปนัวพอ สบายดี
สบายดี
สบายดีลุงป้า เอา
สบายดีน้องปา
โดย
ฮัลโหล
<laughs> ถูกต้อง Hello เอ้ย
ฮัลโหล
Hello ก็เป็นแบบนี้
ฮัลโหล
Hello good morning
ไม่กินอะไร
โดยแม่กำลังจี้จังไงจังกิน
มันก็มันมีไม่แล้วแต่
จักว่าโอ้หยังดิโอ้ยขอยบ่ได้ใส่ไม้มื้อนี้ ขอยปิ้งแบบนี้ขอยบ่ได้ใส่ไม้เสียบขอยเฮ็ดแป๊ะๆแล้วขอยก็เอามาปิ้ง เขาเอิ้นหยังนี่ฮะ
อือ
อ้าวบ่ฮู้ข้าวจี้
เขาสิไม่แม่นมันเอิญเขา
โอ้ยเอิ้นข้าวแม่เอิ้นข้าวจี้
ไม่แม่นเอิญเขา
แม่นข่อยเอาข้าวเนี่ยข้าวแล้วข่อยเอาข้าวน่ะมาใส่ค้างใส่ไฟแล้วข่อยจี้ เขาเอิ้นข้าวจี้
แล้วเขาจีนเขาขายคน
<laughs> ยันแม่ตอนนั้น
อืม
เขาเพิ่นว่านี่ เมื่อวานนี่เพิ่นตกตัง หลินโทรศัพท์ไปโทรศัพท์มาตบลง
อืม มันออกเพิ่ม
เออกินน้ำที
มันมีแล้วก็
สุกแล้วพี่น้อง
ห้องมามาเอาแล้วก็ให้มันและค่ารถอยู่เฮ็ดได้ค่ะ
สุกแล้วค่ะจี
ว่าได้ได้
ค่ะจีคอยโดยโดยสุกแล้วลูก
เออ
จะหน่อยจะหน่อยเอาเอ็มว้าวเป็นตาแซ่บแท
เพราะว่าสิเว้าน้ำมันหันห้าสิบพัน
้ อืมเยี่ยมว่ะจิมาแซ่บบ่ลูก
เออเออขึ้นมาสู่กันเด้อขึ้นมาสู่กันเด้อ
แซ่บบ่ อืมโอ้ย
เออที่
กินลูกกิน
ลงไปบอกไปเท่าเตี้ยน
ขอกินเนาะ
เรายังว่าอยู่ไรเขาว่า
กิน
กินนะ
หาของหลานที่ตัวน้อยมันเย็นแหละ ไม่เผากะ
อืม เอามาห้องคอย
หมดมันจะอยู่ในห้างกระโดนน้ำอยู่พี่น้อง นี่นี่นี่ห้างบักไงนี่นี่ ห้างน้อยก็บ่มีบัดนี้ อืม ห้างเดียว มึงเบิ่งเห็นได้ขอสิเอามันได้เด้อ มึงมึงก็สิหาวิธีก่อน ไปหน่อยหนึงไปมือมือบัดนี้ อืมจะว่าสิมาหาเก็บผักเอาบดมือกันก่อน น้อยหนึ่งน้อยหนึ่ง มดแดง บ่เอาหลาย เพราะเขาจะใส่มะกอกน้ำ แล้วได้แล้ว นี่ดิ กำลังฝด บุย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  ไปอยู่ดีแหละมันฝดก่อน เอาลองแบบข้าวแล้วนะเขียว ปลาสองโต ใส่ผักขะแยงแห้งน้ำพี่น้องแล้วก็ใส่มะกอกน้ำหมดแดงน้ำ อือ แค่มีไข่มดแดงแหลมเลย ปลาเริ่มสุกแล้ว อืม แซ่บแล้วแซ่บแล้วเอาใส่เลยนะขนอยอีกหน่อยหนึ่ง ชูรสอีกหน่อยหนึ่ง อืมต้มอยู่นี่ก่อน นั่นก็สุกแล้วพี่น้อง สบายดีสบายดี เอฟ ซี มาเด้อมาเด้อต้มปลาคอสุกเลยเด้ อืมแกงปลาคอใส่มะกอกใส่หมดแดง ใส่ผักขะแยง ตื่นมายังบ่ได้เฮ็ดหยัง ก็ข่าวก่อน คนลาว
ไปไหมไปไหมเอ้ยบ่ได้มันนอดตอนน้อยแล้ว แก้วกูกับไก่ก็แซ่บแม่บอก จ้ะคือบ่นัว
ใส่ผงนัวช้อนเกลือ ใส่ทั้งปลาแดกใส่ทั้งเกลือ
แซ่บ คือว่า กินแรงเมื่อยนะ
เบิกไก่ เป็นขมุมขมุมเนาะ นั่งเหมือนกับไก่นี่ยเข้าไปในเฮือนว่าเอาไก่ ลุก
มาเด้อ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  มาเด้อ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  เทกินเลย มาเด้อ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  นางน้ำทิพย์ ทิพย์เอ้ยมาเอาข้าวนี่ลูก ทิพย์ทิพย์
แม่เลย
โอ้ย
กลาง
แม่ข่อยแม่แท้จะมีแหละ เออ เออทำไมล่ะ เมื่อไรอ่ะลูกอ่ะ โอ้ยไปกินข้าว
อ๋ออ๋ออ๋ออะไร
อ๋อ กินก็อย่างกินก็ฝรั่งเออก็ก้อยใส่ข้าวใส่น้ำหนูนะ กินแต่ตอนกินแต่สิ้นเนี่ยมันจะมี น้ำนมให้ลูก
ฝากติดตามช่องทีมน้อยร้อยลีลาเด้อนะบ่าวนะสาวผู้ใดได้เข้ามากดไลค์กด คอมเมนต์กับขอบใจหลายๆพบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง